รายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผล ตามนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โรงเรียนบ้านมะนังกาหยี ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลมะนังตายอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การจัดการศึกษาเป็น 2 ระบบ คือสอนตามหลักสูตรสามัญ และหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้ม มีนายอับดุลอาซิ ดอเลาะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 414 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 31 คน นโยบายที่ 1 ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา วPA ลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยโรงเรียนได้ประเมินมาตรฐานครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ทุกปี เป็นการประเมินสภาพจริง มีผู้ประเมินภายนอกเข้ามาร่วมประเมิน มีการนำผลมาเชื่อมโยงกันกับการเลื่อนขั้นเงินเดือน และการเลื่อนวิทยาฐานะ ปัญหาอุปสรรค คือ ครูที่อายุมากจะไม่ชำนาญในการใช้เทคโนโลยี วิธีการแก้ปัญหา คือ การช่วยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคณะครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น ระบบ TMS Teacher Matching System โรงเรียนบ้านมะนังกาหยี มีการโยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง ประกอบกับครูในโรงเรียน มีภูมิลำเนาในอำเภอเมือง และอำเภอใกล้เคียง ดังนั้นการโยกย้ายกลับภูมิลำเนาจึงไม่มี แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านมะนังกาหยี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงไม่มีภาระหนี้สินเกินตัว นโยบายที่ 2 ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ระบบแนะแนวการเรียน โคชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม โรงเรียนมีการแนะแนว 3 รูปแบบ คือ 1. การแนะแนวส่วนตัวเป็นการให้ปรึกษานักเรียนเป็นรายคน 2. การแนะแนวการศึกษาต่อเพื่อให้นักเรียนเลือกเรียนต่อในสาขาที่ตนเองถนัด 3. การแนะแนวอาชีพ ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนมีการสำรวจตนเอง รู้จักตนเอง รู้จักสำรวจอาชีพต่างๆ ปัญหาอุปสรรค คือครูแนะแนวไม่มีความรู้พอ วิธีการแก้ปัญหา คือส่งครูเข้ารับการอบรม มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนหารายได้ระหว่างเรียน เพื่อลดภาระผู้ปกครอง และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ เช่นการทำน้ำกระเจี๊ยบ ชาชัก กิจกรรมเปิดตลาดนัดของนักเรียน และภาคการเกษตร จุดเน้นข้อสั่งการพิเศษหรือนโยบายเพิ่มเติม 1. การน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนบ้านมะนังกาหยีได้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และเผยแพร่ความรู้ให้แก่หน่วยงานต่างๆ ได้มาศึกษาดูงาน มีการปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงสัตว์ และการดำเนินกิจกรรมด้วยระบบสหกรณ์ โดยมุ่งหวังส่งเสริมให้เด็กนักเรียน ได้เรียนรู้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน นวัตกรรมแบบอย่างที่ดี โรงเรียนบ้านมะนังกาหยีผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จากผู้อำนวยการสำนักบูรณาการกิจการการศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 2. การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย โรงเรียนจัดให้มีการเรียนการสอน วิชาประวัติศาสตร์ตามหลักสูตรแกนกลาง และสร้างความตระหนักส่งเสริมให้นักเรียนรักชาติไทย เช่น การให้นักเรียนดูสารคดี ภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ กิจกรรมลูกเสือ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมจิตอาสา